สวัสดีครับทุกท่านวันนี้รับชม พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง สำหรับ FC ชัชนครไทยนะครับเข้ามาชมมากดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันได้เลยนะครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงองค์สวยงามนะครับ องค์นี้เปิดราคาไว้3 ล้านบาท องค์นี้เปิดราคาไว้3 ล้านบาทนะครับ เอามาดูความสวยงามของพระกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวให้ดูทุกรอบด้านก่อนทุกด้านของพระก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับตำหนิแรกนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงมาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับผม เห็นติ่งเล็กๆไหมครับนี่คือหัวแม่มือของพระนะครับเห็นไหมครับวางนะครับสวยงามนะครับ มีติ่ง พระจะมีหัวแม่มือด้วยนะครับเหมือนกับหัวแม่มือวางอยู่นะครับผม ที่ปลายนิ้วนะครับมีเส้นคมๆอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับผมตำหนิแรกที่ดูในแม่บล็อกนี้นะครับ ต่อมานะครับก็มาดูจะมีรอยบุ๋มนะครับแล้วก็มีเส้นสังคาวิ่งเข้าซอกรักแร้นะครับ แล้วก็มีใบหูสองข้างที่ชัดเจนนะครับผม มาดูตรงเส้นหน้าผากนะครับเส้นแตกเกิดจากแม่บล็อกนะครับ ก็จะมีนะครับพระพิมพ์นี้จะมีทุกองค์นะครับมีเส้นให้เห็นนะครับ เป็นรอยแตกนะครับ มาดูต่อไปเส้นคมๆที่วิ่งอยู่ตรงแข้งนะครับผม ต่อมานะครับมาดูการตัดตอกนะครับ การตัดตอกตัดยังไงก็คือตัดแบบตรงๆนะครับตัดตรงๆแล้วก็เฉือนนะครับ ตัดลงแล้วก็สับลงแล้วก็เฉือนไปนะครับผม ด้านหลังก็จะมีรอยยุบย่นหดนะครับก็จะมีรอยนิ้วมือให้เห็นบ้างนะครับแต่ด้วยอายุความเก่าก็เลือนไปแต่ก็ยังมีเห็นอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อมานะครับก็มาดูนะครับ ดูอีกองค์ที่สองนะครับมาดูว่ามีเหมือนกันไหมนะครับ มาดูนะครับ พลิกให้ดูพลิกให้ดู ดูด้านนี้นะครับก็จะมองเห็น ได้ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับติ่งขึ้นมานั่นคือหัวแม่มือนะครับเหมือนหัวแม่มือพระนะครับแล้วก็วาง ลงไปนะครับเส้นคมๆที่วิ่งอยู่ตรงแข้งนะครับลักษณะรอยตัดตอกนะครับตัดตอกนะครับตัดแล้วก็เฉือนนะครับ ตัดลงนะครับแล้วก็เฉือนนะครับตัดลงตรงๆจะมีรอยเส้นคลูดตรงๆอยู่นะครับแล้วก็มีรอยเฉือนนะครับ ตัดแล้วก็เฉือนนะครับ นี่ครับผมตัดแล้วก็เฉือนจะมีเส้นเหมือนกับเป็นสันข้างๆนะครับก็คือตัดจากด้านหน้าลงไปนะครับดึงออกจากแม่บล็อกแล้วก็ตัดด้านหน้าลงไปจะมีเส้นคมๆอยู่ตรงข้างนะครับ ตรงพื้นข้างๆนะครับ โดยรวมนะครับ พระองค์นี้ก็จะสมบูรณ์ องค์นี้ก็เปิดไว้3 ล้านบาทเช่นกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ เส้นลางๆนะครับเดี๋ยวจะดูให้ดูใกล้ๆนะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับผมเห็นอยู่นะครับ ยังมีเห็นอยู่นะครับ คือเป็นเส้นแตกนะ นะครับ ยังมีเส้นแตกให้เห็นอยู่นะครับ ต่อมาก็มาดูที่สังฆานะครับ วิ่งเข้าซอกรักแร้นะครับ เส้นคมๆที่วิ่งอยู่บน ท่านใดที่สนใจนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ให้เราจะมีคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่าน FC ชัชนครไทย สวัสดีครับ